เคยสงสัยกันไหมครับแบตเตอรี่รูปร่างคล้ายๆกันนะครับแต่ทำไมมันตีโวลต์ต่างกัน วันนี้อามีคำตอบครับ ผมต้องบอกนะครับวันนี้แบตเตอรี่นะครับมันมีหลายเกรดพอมีหลายเกรดเนี่ย การความจุแบตด้านในเนี่ยมันเลยต่างกันแล้วก็เรื่องโวลต์ที่มันตีไม่เหมือนกันเนี่ยผมมองว่าจริงๆนะครับแล้วแต่แบรนด์แต่ละยี่ห้อตีมากกว่านะครับอันนี้ตี 10.8 โวลต์ อันนี้ตี 12 อันนี้ตี 12 อันนี้ตี 12 อย่างในเคสแบตเล็กอย่างเงี้ยนะครับ3ก้อนเนี่ยให้รู้กันไว้เลยนะครับ มันเป็นโวลต์ของแบตเตอรี่เนี่ย12 โวลต์มันก็คือโวลต์ไซส์เดียวกันหมดเลยครับมันไม่ได้ว่าเฮ้ยจริงๆด้านในครับเหมือนกันนะครับมันเป็นแบตเซลล์ 3.7 โวลต์ที่มาใส่รวมกัน 3.7 นะครับในตัวนี้มันมีอยู่3ก้อน 3.7 ในที่นี้นะครับมันจะได้นะครับ 3.7 คูณ 3 ก้อนนะครับมันจะได้เท่ากับ 11.1 โวลต์ 11.1 โวลต์ตัวนี้นะครับเป็นโวลต์ลอยที่รอการชาร์จนะครับชาร์จเต็มนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างชาร์จไฟมีไฟเยอะเนี่ยแบตเตอรี่ค่อนข้างเต็มนะครับมันจะอยู่ที่ อย่างนี้ถือว่าไฟอ่อนนะครับถือว่าไฟอาจจะไม่เยอะมากนะครับไม่อ่อนไม่แก่อาจจะกลางๆอยู่ที่เกือบ12ดูก้อนนี้นะผมคิดว่าแบตนี้น่าจะไฟเยอะเดี๋ยวลองดูครับ อันนี้ก็คือไฟเยอะกว่านะครับก็คือ 12.34 แบตนี้อาจจะเป็นแบตเพิ่งชาร์จ แบตนี้อาจจะใช้มาสักระยะแล้วครับโวลต์มันเริ่มตกแล้วเดี๋ยวเราต้องไปชาร์จเพิ่มนะครับ แล้วเรามาดูพวกนี้แหละครับรูปร่างเหมือนกันนะครับ แล้วโวลต์แบตจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราลองดูครับ ตัวเนี้ย 11.52 ทั้งที่ด้านข้างนะครับตี 10.8 นะครับ ก็คือผมบอกเลยนะครับว่ามันเหมือนกันไม่มีอะไรต่างเลยครับแต่คุณภาพแบตด้านในต่างครับ ยี่ห้อถูกยี่ห้อแพงต่างแน่นอนเลย ตัวแปร อย่างอันนี้ก็ 12 เห็นไหมครับ อันนี้ก็ไฟคงเยอะครับ อย่างตัวนี้ อันนี้ไฟอ่อนเหลือ 12 ต้นเห็นไหมครับ ทั้งนี้พวกนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันต่างกันตรงไหนเซลล์แบตเนี่ยด้านในนะครับค่า cycle มันต่างกันค่า DOD ค่าการใช้งานต่างๆมันต่างกันจากแบตไอ้พวกถูกเนี่ยไอ้พวกของหลักร้อย อาจจะ cycle อยู่ที่800 พันหนึ่งแบตพังเลยหรือบางที300 500ก็พังแล้วนะครับ cycle มันน้อยมันต่ำมากนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยแบตจากการผลิตไม่ได้มาตรฐานหรือได้มาตรฐานแต่คุณภาพในการส่วนผสมนะครับต่างๆมันอาจจะไม่ได้สัดส่วนเท่าที่ควรนะครับเพราะด้วยเนื่องราคานะครับทำราคากันถูกมาเป็นคุณภาพดีหน่อยนะครับพวกนี้ค่า cycle จะเยอะเห็นรูปร่างเท่ากันนะครับแต่อันนี้มันอาจจะใช้งานได้เยอะได้นานกว่าคุ้มค่ากว่าจากอันนี้ใช้ได้ทั้งวันอันนี้อาจจะเหลือไม่ถึงครึ่งวันหมดแล้วนะครับจากอันนี้ใช้2ปีอันนี้3เดือนพังแล้ว นี่แหละครับมันก็เลยเป็นตัวบอกว่าเฮ้ย ของอ่ะผมแนะนำให้เลือกซื้อเลือกใช้เนี่ยสว่านอ่ะยี่ห้อที่มันดีขึ้นหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าไปซื้อถูกหลักร้อย แล้วเอามาเทียบนะครับบางทีมันไม่ทน ไม้ทนมือแล้วมันไม่คุ้มค่าครับ คุณซื้ออันนี้ 3 ตัวได้อันนี้แล้วครับ อันนี้คุณใช้ไปเลยยาวๆนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องมือบ่อยด้วย และได้ของดีของใช้กันยาวๆเนี่ย ผมเลยบอกว่ามันคุ้มค่ากว่าครับ ก็ได้รู้นะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับที่รูปร่างเหมือนกัน แต่ทำไม ตีเขียนโวลต์ต่างกัน วันนี้อาร์มก็เลยมาตอบให้แล้วครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเพจโมโนทูหรือช่องทาง YouTube นะครับ ช่อง Armชวนคุยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Armชวนคุยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากครับ